ตื่นนอนแล้วไม่อยากเก็บเลย ถอดถุงเท้าดีกว่า
บ้านสกปรกหมดเลย
yimyam tv
เด็กขยัน
เช้าแล้วตื่นได้แล้ว จะได้ไปโรงเรียนเช้าเช้าไง
เยี่ยมมากเลยค่ะ ตื่นเช้าจะได้ไปโรงเรียนเช้าๆนะคะ
เด็กขี้เกียจ
เช้าแล้วเรายังไม่อยากตื่นเราอยากตื่นสายๆหลับต่อดีกว่า
อืมไม่ดีเลยนะ ตื่นสายก็จะไปโรงเรียนสายนะคะ
เด็กขยัน
ตื่นนอนแล้วต้องพับผ้าห่มด้วย ปีดปีด ปีดปีด เยี่ยม
เยี่ยมมากเลยค่ะ เก็บที่นอนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
เด็กขี้เกียจ
ตื่นนอนแล้วไม่อยากเก็บเลย
อ้าตื่นนอนแล้ว ไม่เก็บที่นอน ไม่เป็นระเบียบเลย
เด็กขยัน
ตื่นนอนแล้วต้องแปรงฟันด้วย
เยี่ยมมากเลยค่ะ หลังตื่นนอนหรือหลังทานอาหารเด็กๆต้องแปรงฟันด้วยนะคะ
เด็กขี้เกียจ
ไม่ไม่อยากแปรงฟันเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแปรงก็ได้นี่ บ้วนปากก็พอแล้ว
อืมเด็กๆจ๋าตื่นนอนแล้วหรือหลังทานอาหารไม่แปรงฟัน ฟันก็จะสกปรกนะ
เด็กขยัน
ก่อนไปโรงเรียนต้องอาบน้ำนะคะ หืม อุ้ย
เยี่ยมมากเลยค่ะ ก่อนไปโรงเรียนเด็กๆต้องอาบน้ำด้วยนะคะ จะได้สะอาดสดชื
อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ
่น โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ
หนูเอาผ้าเช็ดตัวเข้าไปด้วยหนูก็เลยเช็ดตัวในห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำ
ค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เออบ๊ายบาย
เด็กขี้เกียจ
ไม่อาบน้ำเลยไปโรงเรียนดีกว่า ติดแล้ว
ไม่ดีเลยเด็กๆไม่อาบน้ำก่อนไปโรงเรียนมันจะเหม็นเหม็นเหม็นสกปรกนะ
เด็กขยัน
สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนภาษาไทยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเขียนบนกระดานแล้วให้เด็กๆตอบคุณครูนะคะว่าตัวที่คุณครูเขียนตัวอะไร
สวัสดีค่ะ โอเค
ตัวที่หนึ่งนะคะ
กอไก่ค่ะ
ว้าวเก่งจังเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวอะไรนะคะ
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่ว้าว เด็กหญิงหนูยิ้มเยี่ยมมากเลยค่ะตั้งใจเรียนจะได้มีความรู้รู้จักตัวอักษรด้วยเยี่ยมมากเลย
เด็กขี้เกียจ
แล้วหนูแย้มนะคะตัวอะไรคะ เด็กๆคะต้องตั้งใจเรียนนะคะไม่อย่างนั้นจะตอบคุณครูไม่ได้แล้วก็จะไม่เข้าใจนะคะ
เด็กขยัน
หนูยิ้มเราต้องรีบทำการบ้านส่งคุณครูนะ จะวาดรูป
อืมหนูแย้มทำอะไรอยู่เหรอคะ นี่ทำการบ้านส่งคุณครูพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ ว้าว เยี่ยมมากเลยเด็กๆทำการบ้านส่งคุณครูคุณครูก็จะได้ชื่นชมนะคะ
เด็กขี้เกียจ
หนูยิ้มหนูยิ้มทำอะไรอยู่ล่ะคะ
วาดรูป
โอ้หนูยิ้มไม่ทำการบ้านเหรอคะ อืมอืมแม่ว่านะคะ
อันนี้กระดาษที่ครูเอามาให้ค่ะ
เราจะต้องรีบทำการบ้านให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะไปวาดรูปนะคะ
แม่ปุ้ยค่ะรู้ไหม อันนี้กระดาษที่ครูเอามาให้ค่ะ
โอ้ค่ะงั้นเราทำการบ้านก่อนดีไหมคะแล้วก็มาวาดรูปทีหลังนะ
อ่า โอเคค่ะ
เด็กขยัน
กลับมาถึงบ้านแล้วต้องเก็บถุงเท้าให้เรียบร้อย
เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆคะเลิกโรงเรียนแล้วต้องเก็บถุงเท้าใส่ในตะกร้าผ้าให้เรียบร้อยนะคะบ้านของเราจะได้สะอาดค่ะ
เด็กขี้เกียจ
มาแล้วค่ะถอดถุงเท้าดีกว่า
ถอดถุงเท้าเรี่ยราดบ้านสกปรกหมดเลย
เด็กขยัน
เด็กๆคะ
อะไรคะ
ช่วยคุณแม่ทำงานบ้านหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าวขอบคุณมากเลยนะคะ เยี่ยมมากเลยช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ด้วย
เด็กขี้เกียจ
อ๋อเด็กๆคะดูแต่การ์ตูนอย่างเดียวไม่ดีนะคะ
เด็กขยัน
มาแล้วค่ะ
กินอิ่มแล้วค่ะคุณแม่
โอ้หนูยิ้มเยี่ยมมากเลยค่ะกินเสร็จแล้วเก็บจานให้คุณแม่ด้วย
เด็กขี้เกียจ
หนูแย้มคุณแม่เสียใจมากเลยอ่ะ ไม่ช่วยคุณแม่เก็บจานเด็กๆคะเวลาทานอาหารเสร็จแล้วนะเก็บจานช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
เด็กขยัน
มากินขนมกันเถอะดีไหม ถุงขยะต้องเอาทิ้งขยะ
ว้าวหนูแย้มทำดีมากเลยค่ะซองขนมเปล่าก็ต้องทิ้งขยะน้องๆคะเวลาทานขนมเสร็จก็ต้องเอาซองเปล่าเนาะซองที่เหลือไปทิ้งขยะถังขยะด้วยนะคะ
เด็กขี้เกียจ
ฉันไม่ทิ้งลงถังขยะหรอก
ส่วนหนูยิ้มเฮ้อบ้านสกปรกเลยไม่ทิ้งลงถังขยะอืม
เด็กขยัน
อ่านหนังสือดีกว่าจะได้มีความรู้
ว้าวหนูยิ้มเยี่ยมมากเลยจ้าเด็กๆคะอ่านหนังสือเป็นประจำจะได้มีความรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ
เบบี
เด็กขี้เกียจ
แบะ
โอ้หนูแย้มแอบหลับเด็กๆคะ
yellow red
เราไม่อ่านหนังสือมัวแต่นอนหลับนอนหลับนอนหลับแบบนี้เราจะไม่มีความรู้นะคะต้องนอนเป็นเวลาด้วยนะคะ
brown white
เด็กขยัน
หนูยิ้มหนูแย้มทานข้าวได้แล้วค่ะ โอ้เยี่ยมมากเลยเล่นของเล่นเสร็จแล้วเก็บให้คุณแม่ด้วยเยี่ยม
เด็กขี้เกียจ
ข้าวดีกว่าค่ะ
หนูแย้มไม่ช่วยคุณแม่เก็บของเล่นเลยอ่ะคุณแม่ต้องไปเก็บเองอ่ะเด็กๆคะเวลาเล่นของเล่นเสร็จแล้วก็ต้องเก็บเองด้วยนะคะ
เด็กขยัน
กลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
โหหนูแย้มเจ๋งมากๆเลยเลิกเรียนแล้วก็ต้องมาสวัสดีครับสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เด็กขี้เกียจ
ไปเล่นดีกว่า
หูหนูยิ้มค่ะไม่สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่เลยคุณพ่อคุณแม่เสียใจนะ อีกไม่กี่วันก็คลอดแล้วนะคะหนูยิ้มหนูแย้ม
YimYam TV
อีกไม่กี่วันก็คลอดแล้วนะคะหนูยิ้มหนูแย้มนี่คุณแม่ซื้อของเล่นเตรียมไว้รอเต็มเลยนะคะ นี่ คลอดแล้วค่ะหนูยิ้มหนูแย้ม อืม อืมอ่าหลับไปแล้วเดี๋ยวคุณแม่พานอนที่นอนนะคะ อืม อืมหนูแย้มหลับก่อนนะคะ อืมหนูยิ้ม อืม หลับเลยนะคะ
หนูยิ้มหนูแย้มสามเดือน Yummy. หนูยิ้มหนูแย้มหกเดือน
นมมาแล้วจ้า
Yum. หนูยิ้มหนูแย้มหนึ่งขวบ
มาแล้วค่ะ นมค่ะ
Yum.
หนูยิ้มหนูแย้มคะ หนูยิ้มหนูแย้มหนึ่งขวบแล้วนะคะหนึ่งขวบเนี่ยคุณหมอแนะนำให้เลิกขวดนมได้แล้วนะ
ไม่เอา
โหแล้วจะทำยังไงอ่ะ หนึ่งขวบเขาต้องเริ่มให้ที่จะเลิกขวดนมได้แล้ว
ไม่เอา
No, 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 no.
ไม่เอาค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มสองขวบ น้องเน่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  อายำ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 มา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 น้ำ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 
หนูยิ้มหนูแย้มสองขวบแล้วนะเลิกขวดนมได้แล้วค่ะ
ไม่
No, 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 no.
ไม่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  มามามา
อืม
มามามา
ไม่ดีเลยนะสองขวบแล้วดูดขวดอยู่เลยอะค่ะ
มามามา มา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 
แป๊ะ
หนูยิ้มหนูแย้มสามขวบ หิวนมยังเลย เอ้ยหิวนมตังตี โอ้หิวนมตังหิวนมกันเถอะหิวนมหิวนม หิวนมหิวนม
อืมละลายหรือยังนะ อืม หนูยิ้มหนูแย้มคะสามขวบแล้วนะยังไม่เลิกขวดนมอีกเหรอ
พอได้ ไม่
สามขวบแล้วนะ
ไม่เอาค่ะ ไม่เอา ไม่เอาจะเอาขวดนม
No, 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 no.
หนูยิ้มหนูแย้มสี่ขวบ หนูแย้มเราหิวนมจังเลยนะ ไปบอกคุณแม่เร็ว
โอเค
ไปกัน คุณแม่คะขอดูดนมหน่อยได้ไหมคะ ใช่ค่ะ
โห ตอนนี้ยิ้มแย้มสี่ขวบแล้วนะ ยังดูดขวดอีกเหรอ โห แม่ว่าไม่น่าจะดีแล้วนะ คุณหมอให้เลิกตั้งแต่หนึ่งขวบแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เอา
No, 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 no.
ไม่เอาค่ะ ไม่เอา
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Yum. หนูยิ้มหนูแย้มห้าขวบ ยิ้มเราหิวน้ำจังเลยเนาะ เราไปขอคุณแม่ดีกว่าเนาะ โอเคไปกัน คุณแม่คะขอขวดนมหน่อยค่ะ
โห ตอนนี้ห้าขวบแล้วนะ แม่ว่าไม่ไหวอ่ะ
ได้ไง ไม่เอาค่ะ ไม่เอาไม่เอา จะได้อยากได้ขวดนม
โอเค โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ Yum. อร่อยจังเลยเนาะดูดขวดนมหนูยิ้ม
เป็นไงบ้างคะดูก็ ยิ้มแย้มทำไมฟันเป็นแบบนี้ ไหนดูสิ โอ้ ทำไมฟันเป็นแบบนี้ หนูยิ้มล่ะคะ ทำไมฟันหนูยิ้มกับหนูแย้มเป็นแบบนี้คะ เห็นไหม เป็นเพราะนี่แน่นอนเลย แม่บอกว่าหนึ่งขวบน่ะต้องเริ่มเลิกขวดนมได้แล้วนะตัวเองตอนนี้ห้าขวบอะหนูยิ้มหนูแย้มอะไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้แล้วป้าคุณพ่อกับคุณแม่ต้องพาหนูยิ้มหนูแย้มไปหาคุณหมอแล้ว ป้าเดี๋ยวแม่ปุ๋ยขอตัวลาพาหนูยิ้มหนูแย้มไปหาคุณหมอก่อนนะฟันแบบนี้ไม่ไหวค่ะ <laughs> บายบายเด็กๆค่ะ หนึ่งขวบต้องเลิกขวดนมได้แล้วนะไม่งั้นฟันจะผิดรูปเหมือนหนูยิ้มหนูแย้มแบบนี้เดี๋ยวโชว์ให้สิคะ
ที่จริงยิ้มแย้มเป็นฟันแบบนี้นะคะ แต่ยิ้มแย้มใส่ฟันปลอมเฉยๆค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ